เป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์แล้ว ทำทุกอย่างที่เป็นฟัรดู เป็นหน้าที่ของบ่าวที่ต้องทำ เป็นบ่าวที่ต้องเคารพภักดีต่อพระองค์ตลอดเวลา อามัลอิบาดะห์ก็เพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ทำไมทรัพย์สินเงินทองของเราไม่เคยเพิ่มขึ้นเลย บางครั้งจะมีคำถามที่อยู่ในหัวใจผู้ศรัทธา ไม่ต้องน้อยใจครับ ผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่ต้องน้อยใจ อัลลอฮ์ต้องการตอบแทนในโลกหน้า เพราะโลกที่เราอยู่ปัจจุบันนี้มันเล็กเหลือเกิน อยู่บนโลกนี้ เจ็ดพัน กว่าล้านคน ชิงดี ชิงเด่น อัลลอฮ์ต้องการตอบแทนในโลกหน้า เพราะนบีได้บอกว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายที่มีความศรัทธาเล็กน้อย เข้านรก ล้างบาปในนรก แล้วออกจากนรกเป็นคนสุดท้ายจริงๆ อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนสวรรค์ แก่ผู้ศรัทธาที่มีศรัทธาเล็กน้อย สิบเท่าตัวของโลกดุนยา และสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาด้วย